สวัสดีครับคุณนิพิทครับ
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
พี่นิพิทว่าติดหนี้พี่นิพิทอยู่จากคดีตอนคุณคุณอิงเนาะแต่รอบนี้ว่าแทงสวนนะแต่ไม่รู้ได้พนันกับใครไม่ได้พนันกับพี่นิพิท คุณทักษิณกลับมาแล้วแล้วแล้วก็จะไปศาลคาดว่าวันนี้พี่นิพิทคิดว่าไปไหม
ครับ อ่าคงไปนะครับมาแล้วไปนะครับเพราะว่าเอ่อถ้ามาแล้ววันนี้ไม่ไปเนี่ยครับหลังจากนี้ศาลก็คงต้องออกหมายจับได้นะครับ
อ้าวมาแล้วไป ใช่ดังนั้นไปคำถามคือทำไมถึงกลับมาและทำไมถึงไปแล้วไปดูไบทำไมเออ
อืม เออ ผมคิดว่าตอนออกจากประเทศไทยไปเนี่ย คงตั้งใจจะไม่กลับแล้วล่ะนะครับแต่ว่า
เอาเอา
เออเราเราเราสังเกตจากเอ่อเครื่องบินนะครับซึ่งซึ่งกัปตันที่ที่เขา มีความรู้เรื่องนี้เขาก็บอกชัดว่าถ้าถ้าถ้าไปดูไบเนี่ยไม่จำเป็นต้องเติมน้ำมันเต็มถังนะ
ใช่
นะครับถ้าเติมน้ำมันเต็มถังนี่ยังไงก็ลงที่สนามบินที่ดูไบไม่ได้หรอกล้อมจะหักต้องปล่อยน้ำมันออกก่อนเพราะน้ำมันน้ำมันมันเยอะมากนะครับ
อืม โอ้ครับครับ
อันนี้อันนี้ชัดเจนนะครับเป็นวิทยาศาสตร์มันหลีกหนีเรื่องนี้ไม่ได้แต่ว่าพอคุณทักษิณตัดสินใจ
อืม
ยูเทิร์นกลับไปดูไบเนี่ยผมเชื่อเวลาที่คุณทักษิณอยู่ที่ดูไบ สองสามวันเนี่ยคุณทักษิณได้คิด
อืม
นะครับได้คิดว่าถ้าถ้าไม่กลับมาฟังเนี่ยสมมติว่าคำวินิจฉัยออกมาเป็นโทษว่าคุณทักษิณยังไม่ได้รับโทษเลยเนี่ยนะครับคุณทักษิณก็ต้องกลับมารับโทษใหม่นะครับและศาลก็ต้องออกหมายให้มารับโทษ
ครับ อืม
ถ้าคุณทักษิณไม่ยอมคุณทักษิณต้องหนีนะทีนี้ต้องหนีตลอดชีวิตเลย
อืม
นะครับเพราะนั้นก็ก็คิดว่า
ฮะ
ไปได้คิดสตะแล้วก็กลับดีกว่าเราจะเห็นว่าคุณทักษิณโพสต์ว่าจะกลับเมืองไทยเนี่ยหลังจากเขาไปอยู่ดูไบ ตั้งวันสองวันแล้วนะ
อืมอืมอืม
อ่าไม่ใช่ว่าไปถึงดูไบปั๊บแล้วก็โพสต์เลยว่าตั้งใจจะกลับไม่นะครับเขาเขาเขาโพสต์ก่อนกลับหนึ่งวันแสดงก็ตัดสินใจแล้วว่าจะกลับมานะครับจะเป็นคุณหรือเป็นโทษยังไงก็พร้อมที่จะ
ครับ อืม
ไปฟังคำพิพากษาของศาลและคำวินิจฉัยของศาลนั่นแหละครับ
ครับ ถ้าเป็นคุณคุณทักษิณจะร่างทองคือเป็นคุณหมายความว่าจบคดีนี้ได้โดยไม่มีอะไรเลยสำหรับคุณทักษิณ ดังนั้นเราไม่ต้องพูดร่างทองเดี๋ยวคงกลับมาสู้การเมืองต่อไปคือสู้อยู่เบื้องหลังอะไรก็ว่ากันเราเข้าใจว่าว่างั้นถ้าเป็นโทษล่ะครับจะเป็นยังไงต่อ
ถ้าเป็นโทษคุณทักษิณก็ต้องยอมรับนะครับว่าต้องกลับไปรับโทษใหม่
อืม
นะครับซึ่งซึ่งการรับโทษใหม่นี่ เต็มที่เลยนะสมมติว่าเต็มที่เลยไม่มีพระราชทานอภัยโทษซึ่งเขาหวังว่าอาจจะมีเดือนธันวาอะไรนี่เขาคิดกันนะนะ
อืมอืม
สมมติว่าไม่มีการพระราชทานอภัยโทษเนี่ยคุณทักษิณก็ต้องอยู่เก้าเดือน
อืม
นะครับทีนี้เพราะว่ารับโทษสองในสามก็ต้องออกมาแล้วอันนี้เป็นหลักหลักธรรมดานะครับหลักตามระเบียบเขาเลยทีนี้สมมติว่าคุณทักษิณอยู่ไปสักสองเดือน
ครับครับครับ อืม
นะครับแล้วก็ มีรัฐมนตรียุติธรรมนะครับขึ้นมา
ครับ
และกรมราชทัณฑ์เขาพิจารณาว่า ผู้สูงอายุและโทษระดับนี้การคุมขังไม่เป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตของของนักโทษเนี่ยไม่เป็นประโยชน์เขาใช้ว่าไม่เป็นประโยชน์เนี่ยเขาจะกำหนดสถานคุมควบคุมนะครับคุมขังนอกเรือนจำ
ครับ ฮะ
นะครับพอกำหนดสถานควบคุมนอกเรือนจำปั๊บเนี่ยก็จะมีมติว่าอยากนั้นเลยนะครับขังคุณทักษิณในเรือนจำไม่มีประโยชน์เอาไปขังที่บ้านจันทร์ส่องหล้าก็ได้นะครับแล้วกำหนดให้บ้านจันทร์ส่องหล้าเป็นสถานควบคุมอันนี้ก็ได้ผมคิดว่าก็
อืมอืมอืม
ไม่น่ามีปัญหาเลยนะคนคนก็น่าจะรับได้เลยเพราะว่า
อืม เข้าใจ
ระเบียบมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมครับ
ก็คือใส่กำไรนั่นเองใช่ไหมฮะ
อ่าถ้าไปควบคุมนอกนอกเรือนจำแล้วไม่ต้องใส่กำไรแล้วก็ได้ครับ
อ๋อไม่ใช่กำไรด้วยหมายถึงว่า
อ่าอาจจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับอาจจะคงใส่นั่นแหละคงใส่นั่นแหละครับครับ
เป็นกฎหมาย เออเป็น เข้าใจ ก็คือเป็นเป็นเป็นข้อปฏิบัติที่ที่มีมาก่อนไว้ก่อนอยู่แล้วไม่ใช่เพิ่งเกิดตอนนี้มันเกิดมาก่อน
อ่าใช่
อ่าเข้าใจทีนี้ถ้าคุณทักษิณ ได้ติดคุกบ้างคนก็อาจจะสบายใจแล้วหมายถึงคนที่ไม่ชอบนะครับ หรือมีความเป็นไปได้ข้อไหนทางกฎหมายไหมพี่พี่นิพิษว่าไม่ต้องติดคุกเลยใส่กำไรเลยอยู่บ้านเลยเป็นไปได้ไหม
อ๋อตอนนี้ยังยังยังไม่มียังไม่มี
โอ้ไม่ได้ต้องติดก่อนแป๊บหนึ่ง
ยังยังไม่ยังไม่มีครับยังไม่มีครับคือก็ต้องต้องเข้าไปก่อนนะครับพอเข้าไปก่อนเนี่ยคณะกรรมการผมผมเรียกชื่อก็ไม่ถูกนะกรรมการของกรมราชทัณฑ์เนี่ย
อืมอืม ครับครับ ครับ ครับ
ก็มีอธิบดีกรมราชทัณฑ์และมีผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยนะครับได้รับการร้องขอพิจารณากรณีนี้เขาจะประชุมกันอ่าผู้ป่วยเอ้ยนักผู้ต้องขังรายนี้ไม่จำเป็นต้องขังในเรือนจำก็ได้
อืม เข้าใจ
นะครับแล้วก็กำหนด
ครับ
สถานที่ควบคุมแล้วก็นำมาขังข้างนอก
ครับ
แต่ว่าจะไม่ขังเลยนะเวลานี้เนี่ยเอ่อไม่ได้หรอกครับมันมันมันต้องขังก่อนต้องขังก่อนครับครับ
เข้าใจ ครับ ถ้าจะไม่ขังแปลว่าคุณทักษิณจะชนะคดีหมายความว่าไอ้ที่ผ่านมาทั้งหมดติดไปแล้วถูกไหมพี่นิพิษถ้าเป็นข้อนั้นคือเป็นข้อดีสุด
ใช่
อืมดังนั้นวันนี้รอสำหรับคนชอบคนชังอะไรก็ตามคนธรรมดาที่อยากจะได้ความรู้ทางกฎหมายใดๆก็จะได้รู้วันนี้ศาลมีโอกาสเลื่อนอะไรไหมฮะ
ครับ เอ่อคงไม่เลื่อนหรอกครับเพราะว่าเอ่อเป็นการไต่สวนการบังคับโทษ
เออ อืม
นะครับปกติแล้วถ้าคุณทักษิณถ้ามีใครเป็นเป็นจำเลย ไม่เฉพาะคุณทักษิณนะครับในวันในวันที่ศาลมีคำพิพากษาหรือวันที่ศาลวินิจฉัยเนี่ยและตัวจำเลยไม่มาฟังเนี่ยศาลจะอ่านไม่ได้
ครับ อ่า
ศาลจะอ่านไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าในในกรณีนี้นะเขาไม่ได้ถือคุณทักษิณเป็นจำเลย
ครับ ใช่
เราจะเห็นว่าในระหว่างพิจารณาเนี่ยคุณทักษิณไม่ต้องมาเลย
ครับใช่
นะครับอันนี้เพราะนั้นก็อ่านอ่านได้เลยครับวันนี้อ่านได้เลยครับ
คือ อืม อ่า คือเอาว่าอันนี้เป็นความรู้เอาไว้เพิ่มเติมคือวันนี้คุณทักษิณน่าจะไปศาลแน่แล้วถ้าไม่มาอยู่ดูไบศาลก็อาจรับหลังได้เพราะไม่ใช่คดีอาญาที่คุณทักษิณเป็นจำเลยว่างั้น
ถูกต้อง
หรือศาลอาจจะเลื่อนก็ได้อันนี้แล้วแต่ศาลถูกไหมฮะอันนี้เป็นความรู้กฎหมายไว้ก่อนเอาล่ะ
ครับ ครับ
แต่รอบนี้คือคุณทักษิณมาเมืองไทยแล้วเมื่อวานนี้โอ้ยคนก็ต้องฮือฮาว่ามีตัวไม่อะไรไหมเอาจบออกมามีวันนี้คงไป คำถามต่อไปคือ คุณทักษิณถ้าต้องติดคุกทำไมคุณคุณนิพิษคิดว่าแกยอมกลับมาติดอันนี้คิดในฉากนี้นะฮะคือฉากอื่นไม่ต้องพูดแล้วเพราะว่าเข้าใจกันดีละ ถ้าฉากฉากว่าติดก่อนหน้านี้ก็ไม่ยอมติดยังไงก็ไม่ติดทำไมตอนนี้ถึงยอมติด
คือ เอ่อหนึ่ง คือตอนนั้นแปดปีนะฮะโทษคุณทักษิณแปดปีใช่ไหมครับแล้วก็
ตอนนู้นอืม
พอได้รับพระราชทานอภัยโทษหนึ่งหนึ่งปีนะครับ และถ้าติดจริงๆก็ประมาณเก้าเดือน
ครับ ครับ
นะครับคุณทักษิณต้องชั่งชั่งใจว่าระหว่างการหนีโทษประมาณเก้าเดือนไปตลอดชีวิต
ครับ อืม
นะครับ กับการเข้ามารับโทษเก้าเดือน จริงๆมันสิบสองเดือนนั่นแหละ
ฮะ
นะครับ แต่ว่าการเข้ามารับโทษเก้าเดือน
ฮะ
แล้วอยู่เมืองไทยไปไหนมาได้ได้ตลอดชีวิตเนี่ยอันไหนมันจะดีกว่านั่นนั่นนั่นคือส่วนตัวของคุณทักษิณ
ครับ ห้า
คุณทักษิณต้องชั่งน้ำหนักตรงนี้
ครับ
ส่วนที่สองคุณทักษิณเป็นผู้ให้กำเนิดพรรค เพื่อไทย
ครับ
นะครับ คุณทักษิณก็ต้องชั่งน้ำหนักว่าถ้าคุณทักษิณหนีต่อเนี่ยพรรคเพื่อไทยแหลกสลายเลย
อืม
นะครับถ้าคุณทักษิณวันนี้ตัดสินใจเดินเข้ามาแล้วก็รับโทษเข้าเรือนจำเลย
ครับ
อย่างทรนงองอาจเลยเนี่ย
อือฮึ
ผมว่าคะแนนที่แทนที่จะไหลเนี่ยมันมันหยุดมันหยุดนะ
อืม
หยุดนะ
อืม
คนก็บอกไอ้ไหมคุณทักษิณก็ยอมรับโทษแล้วเข้าไปรับโทษอย่าง อย่าง อย่างอย่างอย่างลูกผู้ชายนะจริงลูกผู้ชายผู้หญิงก็เหมือนกันเนี่ยเข้าไปรับโทษแล้ว
อืม ใช่
<laughs> นะครับ
ครับ
เอ่อผมว่า คะแนนสงสารจะมี
อืม
เอ่อพรรคก็ไม่ถึงกับไม่ถึงกับล่มสลาย อันนี้ในทางการเมืองผมคิดว่าก็ต้องชั่งน้ำหนักอย่างนั้นนะครับ ทีนี้จะหนีไปเลยและปล่อยพรรคล่มสลายนี่ก็ดูเหมือนจะใจจืดใจดำเกินไปนะครับ
แหม อันนี้เป๊ะจริงเพราะว่า ไม่ว่าศาลวินิจฉัยอย่างไร จะให้หลุดหรือจะให้ติด ก็ล้วนแต่เป็นคุณกับคุณสทรคุณทักษิณถูกไหมพี่นิพัฒน์
เออใช่ใช่ใช่ใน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 ส่วนของพรรคการเมืองเขาในในส่วนแฟนคลับเขาเนี่ย
พี่นิพิษ เออ
ก็เป็นคุณนะเป็นคุณนะ
เออ ฮ่าฮ่า
อ่าเป็นคุณครับ
ก็คือการเข้าสู่กระบวนการ แล้วคุณทักษิณก็ได้คะแนนบวกได้แต้มบุญไว้เยอะแยะอย่างที่บอก คือ
อ่าใช่
มีพระบรมราชวินิจฉัย คือโปรดโปรดเกล้าลงมาให้คุณทักษิณลดโทษเอ่ออภัยลดโทษอย่างที่เราทราบ ซึ่งโอ้ เป็นพิเศษที่สุดแล้ว แต่ที่ผ่านมา งอไปอีกสองปีที่วุ่นวาย เพราะว่าไม่ได้เข้าสู่กระบวนการให้เต็มสูบ แต่สู้แบบงงๆ ไอ้ความงงเนี่ยกำลังจะตัดสินวันนี้ ว่าจะไม่ต้องงงสักที และเดินให้ถูกทาง ทั้งหมดล้วนแต่เป็นคุณ ทีนี้เจ้าตัวเขาคงคิดอ่านช่างตัววัดอย่างที่พี่นิพิษกล่าว ดังนั้นไม่ว่าแกจะหลุดหรือแกจะติด ก็ล้วนแต่จะทำให้พรรคเพื่อไทยไปต่อได้โดยที่ก็มีคุณทักษิณ รีโมทจากข้างในคุกได้ไหมฮะ
เออคง คงคง คงแจ้งข่าวมาได้นะครับเช่น
อืม
มีทนายไปเยี่ยมมีญาติไปเยี่ยม
ครับ
นะครับแล้วก็ส่งข่าวมาอย่างนี้ได้
อืม
นะครับแต่ว่าเอ่อคือผมผมตอบเลยตรงนี้เป็นนิดหนึ่งเราจึงไม่ได้
อืม ฮะ
คุณวัดไม่ได้ครับ
ครับครับ
คือคือคือในเรือนจำเนี่ยคือต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าว่าสถานะของคุณทักษิณคืออดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ
เออ อ่ะใช่
อ่าทีนี้วัฒนธรรมเมืองไทยเนี่ยเราอย่าคิดว่าต้องเอาคุณทักษิณไปใส่โซ่ตีตรวนใส่กุญแจมืออย่าอย่าคิดอย่างนั้นนะเพราะคนที่ไม่ชอบคุณทักษิณนี่คือผมเนี่ยอยู่ฝ่ายตรงข้ามคุณทักษิณมาตลอด
เออ ครับ ถูกต้องเข้าใจเข้าใจอืม
นะ นะครับเพราะนั้นเวลาศาลบอกว่าคุณทักษิณไปจำคุกใหม่เนี่ยเราอย่าไปกระแนะกระแหนว่าต้องใส่กุญแจมือไหมรับอภิสิทธิ์ไหมเขาไม่หนีหรอกเขาไม่หนีหรอกมีคนตั้งเยอะแยะตรงนั้นนะครับแล้วไปในเรือนจำเนี่ยมันมันต้องปฏิบัติเขาแบบไม่เหมือนคนธรรมดานะคนมันไม่เท่ากันเนาะ
ใช่ ใช่ คือในแง่ของความเป็นอดีตนายกถูกไหมพี่นิพิษพี่นิพิษ
ถูกต้องถูกต้อง
ก็เราจะบอกไม่ใช่ว่าไม่เท่ากันแบบสิทธิมนุษยชนแต่ไม่เข้ากันในฐานะที่อดีตนายกจะมากจะน้อยเคยทำคุณงามความดีพูดง่ายๆก่อน
ครับ อ่ะใช่ใช่
ถูกไหมฮะถูกไหมฮะถูกตามหลักนี้ก่อนเออเข้าใจได้ซึ่งมันจะตามมาด้วยมีดราม่าอยู่ดีถึงเราจะพูดแบบนี้ก็ตามพี่นิพิษคนก็ยังจะดราม่าซึ่งผลลัพธ์ก็คือตัวทักษิณครอบครัวและพรรคเพื่อไทยก็ต้องฝ่าดราม่านี้ไปด้วยถูกไหมดราม่าความ
ครับ ใช
ความได้พิเศษอ่ะอืมอืมอืมซึ่งพี่นิพิษคิดว่าเดี๋ยวจะต้องเกิดฉากนี้คือฉากว่าไม่ใส่โซ่ตรวนไม่ใส่กุญแจมือใช่ไหม
่ ก็ อ่ะ ใช่ใช่อย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับอันนี้อันนี้ผมเอ่อถ้าถ้าไม่ชอบใจผมก็ด่าผมได้เพราะผมเนี่ยอยู่ตรงข้ามคุณทักษิณเลยนะแต่ว่าผมก็ไม่ปรารถนาให้คนไทยไปคิดอย่างนั้นเนี่ยนะครับครับครับ
เออ เข้าใจ อันนี้คือแฟกต์อันนี้คือความรู้และข้อเท็จจริงของชีวิตถูกไหมพี่นิพิษ
ใช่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 
อ่าเข้าใจละ ทีนี้เราเดินหน้ามองต่อไปเลยคุณทักษิณเข้าไปอยู่ในเรือนจำจะนานแค่ไหนขออะไรก็ตามมีกระบวนการอาจจะรีโมทออกมาได้มากมากน้อยไม่เป็นไรอาจจะมีพิเศษได้บ้างกรณีที่เป็นอดีตนายกซึ่งถามอดีตนายกเคยติดคุกไหมพี่นิพิษนึกได้ไหมมีคนไหนเคยติดคุกไหมพี่นิพิษ
อดีตนายกเมืองไทยใช่ไหมเคยติดคุกหรือเปล่าไม่
อืม เนาะ
ไม่ไม่มีนะครับไม่
นึกไม่ได้เลย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ใช่ใช่ใช่เอาไม่เป็นไรทำลายสถิติตามเคยทีนี้กลับมาเพื่อไทยก็ไปเป็นฝ่ายค้านแล้วตอนนี้รัฐบาลมีพรรคน้ำเงินอันนี้จะกลับมามามาเรื่องรัฐบาลแล้วกำลังกำลังรวบรวมรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีตรวจสอบแล้วก็จะทูลเกล้าทีนี้เพื่อไทยทำยังไงต่อพี่นิพิษ
ก็ต้องต้องตั้งหลักนะครับต้องตั้งหลักนะครับเพื่อไทยก็ต้องทำให้ต่างกับคือพอเป็นฝ่ายค้านเนี่ยมันต้องทำให้ต่างจากรัฐบาลนะครับ
ครับ
นะครับถ้าฝ่ายค้านทำเหมือนรัฐบาลเนี่ยเลือกรัฐบาลดีกว่าจะไปเลือกฝ่ายค้านทำไมใช่ไหมครับเพราะนั้นสิ่งสิ่งที่
อืม
เขาเคยทำ
ครับ
แล้วรัฐบาลภูมิใจไทยมาทำเนี่ยถ้าเขาทำได้ดีกว่าก็ต้องบอกว่าอันนี้เขาทำได้ดีกว่านะ
ครับ
แล้วก็ภูมิใจไทยมาเป็นรัฐบาลทำได้แย่กว่าเขานะ
อืม
นโยบายเขามีหนึ่งสองสามเขาทำได้เพียงหนึ่งและสองสามก็ยังไม่ได้ทำนะ
ครับ
อ่ะอันเนี้ยครับแล้วก็ต้องคือเพื่อไทยเนี่ยมันต้องวาดยาวไปถึงอดีตที่เขาเคยทำประสบความสำเร็จนั่นแหละ
อืม ครับผม
นะครับประมาณนี้ครับครับ
ครับในขณะที่น้ำเงินคือภูมิใจไทยน้ำเงินจะอยู่ไปสี่เดือนตาม เอ็ม โอ เอ ซึ่งยังมีปัญหาอยู่แต่เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวค่อยว่าทีนี้สุดท้ายคือน้ำเงินจะเบี้ยวส้มไหมพี่
เอ่อผมว่า น้ำเงินไม่น่าจะเบี้ยว เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเบี้ยวเนี่ยนะครับ
ยุบจริง อืม
เสียเครดิตมาก
ครับ
เราดูจากโพลนะครับโพลเนี่ยคนอยากให้ยุบสภาเร็วด้วย
ครับ
คนเนี่ยอยากให้ยุบยุบสภาเร็วกว่าสี่เดือนซะด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าน้ำเงินเบี้ยวเนี่ยผมว่าเวลาเลือกตั้งจริงๆเนี่ยก็จะก็จะเสียเครดิตมาก
อืมอืมอืม
เพียงแต่ว่าผมก็เคยคิดว่าแบบยังไม่มีใครคิดก็คือ เอ่อพอครบสี่เดือนเนี่ย
อืม
ก็จะทูลเกล้ายุบสภาได้ไหม
อ้าว
อันนี้อันนี้ผมคิดว่าไม่ได้
ทำไมฮะ
เพราะว่าเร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 าลองนับดูอย่างนี้นะครับ
ครับ
จำนวนตัวเลขสสของภูมิใจไทย บวกกับพรรคประชาชนเนี่ยไม่เกินกึ่งหนึ่งนะ สองพรรคเนี่ยไม่ไม่เกินสองร้อยห้าสิบเสียงครับ
อ๋อ อ้าวถึงภูมิใจไทยจะบวกส้มก็ตาม
อ่าไม่เกินครับ
ไม่เกินแต่มันต้องมีพรรคร่วมไงฮะพรรคร่วมรัฐบาลอื่น
เอามา พรรคร่วมเนี่ยเราตัดไปก่อนนะครับเพราะว่าการทำเอ่อ
ๆเออ
เอ็ม โอ เอ เอ่อ เอ็มโอเอเอ่อของ
เอ็ม โอเอถูกครับ
ที่ยุบสภาในสี่เดือนนะการเป็นการทำข้อตกลงระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทย
ครับ
ทั้งสองพรรคนี้มีเสียงไม่เกินกึ่งหนึ่งของสภานะครับบอกว่าจะยุบในในสี่เดือนเนี่ยถามว่าถ้าพรรคการเมืองสองพรรคหัวหน้าพรรคสองพรรคสองพรรคเอ่อ นอนหลับได้ตื่นขึ้นมาเฮ้ยเราจับมือกันสองพรรคยุบสภาดีกว่า ได้เหรอ
โอ้
แล้วเสียงส่วน แล้วเสียงส่วนใหญ่ที่เขาไม่โอเคด้วยล่ะ
เข้าใจ โอ้เข้าใจเลยพี่เพราะว่า พรรคแกนนำเนี่ยมีอยู่หกเจ็ดสิบเสียงที่เราทราบรวมกับพรรคส้มอีกร้อยสามสิบร้อยร้อยสี่สิบกว่าเสียงเนี่ย
ครับ
รวมไม่ถึงครึ่งดังนั้นคุณทำเอ็ม
ไม่ถึง
โอ เอ กันเนี่ยคุณจะยุบสภาแล้วพรรคอื่นเขาไม่ยุบอ่ะคุณเอาไงอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้เปรี้ยวมากโอ้มีโอกาสด้วยทำเล่นเพราะตอนเนี้ย
ผม ใช่
เออ พรรคที่ร่วมกับแดงหลายคนที่มาร่วมยกมือให้นายกเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนข้างไม่ได้เพราะเขาเปลี่ยนไปแล้วเขาเปลี่ยนได้อีกถูกไหมพี่ก็เลยจะบอกอย่างนั้น
ใช่
โอ
ใช่ใช่
้ ตายละแล้วส้มเป็นยังไงเนี่ยส้มมาจากไหนอย่างนั้นส้มก็
มีทางเดียว
เออ
มีทางเดียวเท่านั้นที่จะยุบสภาได้นะครับก็คือก็คือเอ่อเอ่อแดงอ่ะพรรคแดงอ่ะนะครับพรรคเพื่อไทยต้องยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับครับ อืม เอาก็จะไม่ได้ยุบละทีนี้เพราะอภิปรายถูกไหม
อ่าพอพออภิปรายปั๊บเนี่ย ส้มนี่ก็ต้องกลับมาโหวตไม่ไว้วางใจอยู่ดีเพราะคุณผิดข้อตกลงไม่ยุบแล้ว
โอ้เกมเลย
ถูกไหมครับหรือยุบไม่ได้ไม่ยุบหรือยุบไม่ได้ส้มก็ต้องไม่ไว้วางใจอ่ะ
เข้าใจเลยเพราะว่า เกมคือตอนที่พรรคน้ำเงินย้ายมาเป็นฝ่ายค้านเนี่ย เขาอภิปรายไม่ได้เพราะเสียงเขาไม่พอต้องไปขอส้มส้มไม่เอาไม่อภิปรายก็เลยอภิปรายไม่ได้
ใช่
แต่ถ้าเป็นแดงแดงอภิปรายได้เสียงพอโอ้โหเจ๋งว่ะพี่เอาไปต่อก่อนอันนี้เราสร้างฉากทัศน์นะแต่พี่ครับนายกตอนนี้นายกอนุทินเนี่ยเป็นนายกเต็มร่างนะทำไมยุบสภาไม่ได้เอ่อ
อ่าฮะ
เอาความความสามารถในการยุบสภาอยู่ที่ตัวนายกไม่ใช่เหรอครับพี่ไม่ได้อยู่ที่สภา
อ่าอย่างนี้ครับ
เออ
เรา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 อย่างนี้ครับ
ครับ
พระกฤษฎีกาเนี่ยนะครับพระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในในการยุบสภา
อ๋อเป็นพระราชอำนาจอืม
นะครับ นะครับ พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการประกาศสงคราม
ครับ
พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจ ในการพระราชทานอภัยโทษ
ครับ
ผมจำไม่ได้แล้วเพราะว่าผมไม่ได้ถือรัฐธรรมนูญในมือนะ
เข้าใจเข้าใจ
ประมาณสามเรื่องนี้เป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ
นะครับแต่มันมีอยู่มาตราหนึ่งผมจำเลขมาตราไม่ได้นะครับก็เขียนว่า
ครับ ครับ
พระมหากษัตริย์ทรงไว้พึ่งทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการตราพระราชกฤษฎีกาโดยไม่ผิดต่อกฎหมาย
ครับ
เพราะพระราชกฤษฎีกาที่พระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจพระราชกฤษฎีกานั้นต้องไม่ฝ่าฝืนต่อกฎหมายด้วย
โอ้โห
คนคนที่จะเสนอทูลความเห็นต่อพระมหากษัตริย์ก็คือองคมนตรีทั้งหลายนี่แหละครับ
อืม เข้าใจ
เห็นไหมครับ
โอ้โห
องคมนตรีก็ต้องต้องเสนอความเห็นว่าพระราชกฤษฎีกานี้สุ่มเสี่ยงต่อ ความไม่ชอบด้วยกฎหมายนะพระมหา
เหมือนเดิมพี่เข้าใจแล้วว่าอธิบายเพิ่ม
ใช่ไหมครับครับครับ
รอบนี้ คือรอบที่คุณอนุทินโหวตตัวตัวเองเป็นนายกเนี่ย ก็อย่างที่ทราบว่าแดงเขาก็จะยุบสภา ถูกไหมพี่
ครับ
แต่ว่านายกยุบไม่ได้เพราะว่าเถียงกัน รอบต่อไปนายกเนี่ยยุบยุบได้เนี่ยคือจริงๆนายกยุบได้อยู่ไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่อำนาจนายก จริงๆเป็นอำนาจในหลวง
ใช่
พูดง่ายๆ แต่นายกเนี่ยถวายคำแนะนำ <coughs> ท่านโทษนะครับ
ใช่
หมายความว่ารอบนี้ถ้าขัดแย้งอีก อาจจะไม่ได้เช่นกัน
ผมคิดว่าผมคิดว่าเพราะว่าปกติตามหลัก ตามรัฐธรรมนูญตามหลักประเพณีตามหลักรัฐศาสตร์ในการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะเวลาเขาจะยุบสภาเนี่ยมันต้องมีเหตุขัดแย้งนะครับระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติคือฝ่ายรัฐสภานะครับแต่ว่า อันนี้ฝ่ายนิติบัญญัติก็อยู่เฉยๆอยู่ๆคุณตึงมาจับมือกันว่ายุบสภาดีกว่าผมว่า
ครับ
ด้วยหลักของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาเนี่ยมันทำไม่ได้
โอ้ร้ายกาจ
เหตุผลมันไม่พอ
เข้าใจ ดังนั้นสภาอาจคือเหตุผลในการยุบสภาของคุณอนุทินถ้าเป็นไปตาม เอ็ม โอ เอ ซึ่งมันถูกมันผิดยังไม่รู้อีกกำลังร้องกันอยู่ถูกไหมพี่ เอ็ม โอ เอ เนี่ยชักเข้าชักออกจะร้องเรียนกันอยู่
ใช่
โอ้พี่นิพิษอันนี้แบบนะฟังปากซอยก็ได้ได้ใจจริงๆ เพราะว่า เราหรือว่าชาวบ้านเนี่ยไม่ทันคิดข้อนี้หรอก ไม่ทันคิด แต่พอพี่นิพิษอธิบายเกมอ่ะคือหมายความว่าเกมในที่นี้คือความเป็นไปได้ที่มันจะเกิดขึ้นใดๆ
ครับ
ตามเงื่อนไขของกติกาถูกไหม ตอนนี้นักการเมืองเขาเล่นเกมกันบนกติกา
ถูกต้องครับ
มันก็จะไปทางนี้ โอ้วันนี้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นพี่เอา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 ตอนต่อไปเลยถ้าเกิดเกมนี้แล้วเป็นไงต่อ
ก็ก็ต้องดูต้องดูว่าสี่สี่เดือนเนี่ยนะครับเอ่อภูมิใจไทยก็ยุบสภาไหม
ครับ
นะครับก็ต้องดูต่อว่าเอ่อถ้าเสนอทูลเกล้าพระราชกิจการยุบสภาเนี่ยไอ้พระราชกฤษฎีกาเนี่ยมันจะฝ่าฝืนต่อหลักการปกครองไหมยุบได้ไหมอันนี้เป็นพระราชอำนาจซึ่งเราไม่ก้าวล่วงตรงนี้
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ประเด็นที่สามก็คือหลังจากรัฐบาลแถลงนโยบายแล้วเนี่ยนะครับ ฝ่ายค้านเนี่ยผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยต้องต้องถามเรื่องเขากระโดงต้องถามเรื่องการหัวสวจะต้องถามเรื่องการใช้ที่ดินสนามบินของรัฐอะไรพวกนี้นะครับ
อืม ครับครับ
แล้วก็นายกต้องตอบในการแถลงนโยบายแน่แหละครับทีนี้เวลานายกตอบแต่ถ้าพรรคเพื่อไทยเอ้ยนายกตอบแบบนี้เราไม่น่าไว้วางใจเลยอ่ะ
อ่า ครับ
อ่าก็วันรุ่งขึ้นก็ไปยื่น ยติอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ
โอ้สุดท้ายนี่ผลงานก็จะอธิบายตัวตนเช่นเดียวกันคือถ้าผลงานดี รัฐรัฐสภาเนี่ยหมายถึงว่าสภาผู้แทนเนี่ยต้องเอาด้วยโอ้พี่พอจะเห็นภาพเดี๋ยวละว่าจะกลับไปทำให้เสียงหายก่อนกลับมาคุยกับพี่นิพิทใหม่
ได้ได้ได้
วันนี้ขอบพระคุณอย่างยิ่งและ
รักษาสุขภาพนะครับ
และแน่นอนว่าว่าติดข้าวหนึ่งมือเอาไว้ก่อนไม่ลืมครับขอบ
เอาติดไว้ติดมือใหญ่ๆเลยนะถ้า อย่างเงี้ย
ได้ตามนั้นขอบพระคุณครับพี่นิพิทครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับรักษาสุขภาพครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ